จะกลับมาแกล้งดีเจดรีมเมอร์อีกครั้งหนึ่งครับผมเพื่อนๆครับ <laughs> ใคร ใครวะ ห้องแต่แมวนี่หว่า
เฮ้ย ใครมาเปิดวะโอ้ เฮ้ย เฮ้ยไม่ตลกนะเว้ย ทำไมไฟมันติดติดดับดับวะ
อุ้ย เชี่ย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง InsaniaCH Channel ครับผมเพื่อนๆ วันนี้ครับผมก็เป็นเลิกงามยามดีครับผมที่พี่มะม่วงเนี่ยนะครับผมจะกลับมาแกล้งดีเจดรีมเมอร์อีกครั้งหนึ่งครับผมเพื่อนๆครับ <laughs> ผมบอกเลยนะว่าคุณผู้ชมคือไทยหลายๆคนเนี่ยที่ทันยุคที่มะม่วงยังไม่ได้เข้าครอบครัวฟ้ายุคนั้นเนี่ยพี่มะม่วงเนี่ยตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้อยู่ในแก๊งมะม่วงใช่ป่ะยังไม่ได้ชื่อมะม่วงยุคนั้นน่ะผมเจอผีบ่อยมากแล้วมีอยู่คลิปหนึ่งคนดูเป็นแสนสองแสนเลยคลิปนั้นก็คือคลิปเจอดีในบ้านตัวเองครับผมคุณผู้ชมครับก็เป็นคลิปผีนี่คลิปนี้ผมจะเด้งขึ้นไปตรงนี้นะทุกคนนั่นแหละครับคลิปนี้ใครยังไม่ดูไปดูคลิปนี้คือบอกเลยว่าเจอของจริงแต่วันนี้ผมจะมารับน้องให้กับน้องดีเจ DREAMERTH หรือน้องดรีมนั่นเองซึ่งผมก็จะกลับมาแกล้งน้องดรีมอะครับผมน้องๆอืมคือน้องๆเพื่อนๆครับก็คือวันนี้นะครับผมจะแกล้งบอกดรีมเมอร์ว่าผมเนี่ยนะครับจะไปข้างนอกนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยนะครับจะใช้โทรศัพท์เนี่ยเชื่อมกับคอมแล้วก็ต่อเป็นเสียงผีนะครับแล้วเราก็จะทำเอ่อปฏิกิริยา เอฟ โอ เอฟ ให้แบบดรีมตกใจแล้วมาดูปฏิกิริยากันว่าถ้าดรีมเจอผีเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวเจอกัน ฮัลโหล
อืมอะไรพี่
เดี๋ยวพี่จะออกไปข้างนอกนะ
เอ้าไปไหนอะ
ฮะ
ไปไหน
อะไร
ไปไหนพี่
ไป ซื้อของ ใช่
ซื้อของ
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันปิดนี่มันห้าทุ่มกว่าแล้ว
ซื้ออะไรพี่
ฮะ
ซื้ออะไร
เออพี่หิวไงพี่ก็เลยออกไปซื้อของกินใช่ใช่
คิดนานเนาะ
ฮะ
คิดนานเนาะ
ไม่ก็หิวไงตอนแรกว่าจะไปกินแบบอ่ากินปิ้งย่าง
มีรถ ไม่ใช่ไปหาน้องพลอยเลย
เอ้ยน้องพลอยเหรอพี่คิดถึงน้องพลอยไง
อุ้ย
อยู่คนเดียวได้ปะเนี่ยหรือจะไปด้วย
นะ
อยู่คนเดียวได้ใช่ไหม
อยู่คนเดียวก็ได้
ใช่เหรอ
อืมเพราะผมมี ส่งงานแน่
อ๋อ โอเค แน่ใจ
อืม
โอเคงั้นพี่ ไปกวนเองนะ
เดี๋ยวผม
ครึ่งชั่วโมงเจอกัน
เดี๋ยวผมดูการ์ตูนรอ
โอเค
อืม
เออแล้วก็เดี๋ยวฝากดูแมวพี่ด้วยนะ
ครับ
เออโอเค thank you
แมวอยู่ไหนอะ
ฮะ
แมวอยู่ไหนอะ
มันก็วิ่งเล่นอยู่ในนี้แหละ
อ่ะ
อืม
อ่ะไหนวะ
ทุกคนครับก็คือผมอะแกล้งบอกว่ามีแมวอยู่ในห้องแล้วนะทุกคนนะก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะเอากระดิ่งนะครับของน้องแมวของผมเนี่ยไปแบบกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับทุกคนแล้วมาดูปฏิกิริยากันว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนนะ โอเคครับก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับวันนี้ผมก็มีเว็บน่ารักน่ารักมาแนะนำคุณผู้ชมนี่เลยครับผมรหัส เอฟ เอฟ นั่นเองนะครับผมเว็บสุ่ม ไอ ดี FreeFire ถ้าปักธงหมวก F และของรางวัลมากมายบอกเลยว่าเว็บนี้ของจริงทุกคนนี่และตอนนี้นะครับผมมีโปรโมชั่นนะครับผมเติมเงินบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเติมกี่บาทก็รับไปเลยครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นน้องเติมสามร้อยบาทน้องก็บวกไปเลยหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมก็คือได้เพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะนั่นแหละทุกคนคือแบบคุ้มมากตอนนี้นะครับผมมาเดี๋ยววันนี้เราจะไปเติมกันเลยดีกว่าครับผมระบบเติมเงินมีทั้งหมดสามระบบครับผม TrueMoney แล้วก็ TrueMoney Wallet แล้วก็ซองอ่างเปาวันนี้ผมจะมาเติมผ่าน TrueMoney Wallet นะครับผมคุณผู้ชมครับนี่เลยครับเราก็โอนเงินมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เก้า สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ นะครับผมแล้วก็ชื่อนี้ตรงตามชื่อไหมก็นี่เลยนะครับผมโอเคโอเคครับผมนี่เราก็กรอกเบอร์นี้ไปเลยนะครับผมแล้วผมจะเอ่อเติมไปร้อยหนึ่งแล้วกันนะคุณผู้ชมนะวันนี้นะครับผมโอเคครับผมคุณผู้ชมจากนั้นเราก็เอาเบอร์ True Wallet ที่เราโอนเนี่ยครับผมมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับผมหลังจากนั้นนะครับเราก็เอาเบอร์ wallet ที่เราโอนเนี่ยกรอกลงไปในช่องนะครับผมปุ๊บแล้วเราก็อ่าเรียบร้อยครับ success ครับเติมเงินสำเร็จแล้วครับผมผมได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็อย่างที่บอกว่ามันบวกเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะวันนี้กดสุ่มแบบไม่รีรอมาฮะยังไงยังไงฮะคือเอาตรงๆนะวันนี้ผมรีบมากยังไงยังไงได้ไหมได้ไหมได้ไหมอู้เกือบได้พันเพชรโอ้โหไม่ได้รับรางวัลไม่เป็นไรครับกดใหม่อีกรอบนึงครับอ่าร้อยบาทผมจะได้ไหมเนี่ยวันเนี้ยขอให้ผมได้กินเพชรสักนิดนึงเถอะผมอยากได้เพชรทุกคนผมอยากได้เพชรอ่า ทุกคนครับผมได้รางวัลเป็นเพชรแล้วอ่ะทุกคนผมได้ทั้งหมด หนึ่งพันห้าสิบสอง เพชรคือแบบแค่นี้ก็คุ้มแล้วเติมร้อยบาทเหมือนได้สามร้อยกว่าบาทอ่ะทุกคนโอเคครับผมคุณผู้ชมครับนี่เลยครับผมได้โค้ดมาแล้วครับผมสามร้อยบาทครับคุณผู้ชมแล้วก็ก๊อปนะครับผมแล้วเราก็ทำการเติมด้วยบัตร Garena นะครับไปที่เว็บเติมเกมแล้วเราก็เติมไปได้เลยนะครับผมนี่เลยครับเรียบร้อยครับผมโอ้โหได้ง่ายมากอ่ะทุกคนเว็บเนี้ยบอกเลย
เฮ้ย แมวเหรอวะ แมวอะไรจิกเองวะ อ๋อ น้องแมว มาเล่นไฟทำไมเนี่ยโอ้ยออกไป อ้าวเข้ามาเฉย ทำอะไร มาเร็ว โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ใครอ่ะ ใครเดินผ่านวะ ไม่ตลกนะเว้ย พี่ฟุก เอ้า แมวมาเต็มเลย นั่นไง ไปไปไป ใคร ใครวะ ห้องแต่แมวนี่หว่า อะไร เฮ้ย ไม่ตลกนะเว้ย ใครมาเปิดวะโอ้ เฮ้ย ใครเล่นวะ เฮ้ยไม่ตลกนะเว้ย อะไรอีกวะเนี่ย เฮ้ย ใครอะ ใครวะ เฮ้ย โอ้โห พี่ฟุกไปถึงไหนแล้ววะเนี่ย โอ้ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย ใครอะ เฮ้ย ใครเปิดอะไรวะ ไม่ตลกนะเว้ย ปิดยังไงอะโอ้ โทรหาพี่ฟุกดิ โทรหาพี่ฟุกก่อน เฮ้ย แมวมาได้ไงวะ เอ้า มามาได้ไงอะเฮ้ย ทำไมไฟมันติดติดดับดับวะ ออกไปออกไป อุ้ย เชี่ย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พี่ เล่นอะไรเนี่ย
ทำอะไรอ่ะ เชี่ย เชี่ยอะไรอ่ะ
ไม่รู้พี่ไปเปิดทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ได้เปิด
เอาแล้วใครเปิดอันเนี้ย พี่แกล้งผมปะเนี่ย
ไม่อันนี้ไม่ได้แกล้ง
เฮ้ยเฮ้ย อะไร
มีคนเดินผ่าน
พี่แกล้งปะเนี่ย
โอ้ บ้าพี่แค่แกล้งแค่นี่
ผมขนลุกจริงนะเนี่ย
แกล้งเองเฉยๆตอนช็อตอันนี้แต่ว่า
เฮ้ย
อะไร
มีผู้หญิงเดินผ่าน
ตลกแล้วเนี่ยแกล้งแกล้ง
ไม่ได้แกล้งพี่จริงๆพี่ลองออกไปดูดิผมกลัวจริง
ไอ้ดีม
ผมไม่ได้รู้ไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ย พี่ไปปิดประตูดิ เฮ้ยเฮ้ย ใครอะ เหี้ย นอนเถอะ อะไรอะพี่
ไม่ใคร
มีมีคนอื่นอยู่ข้างนอกไหม
ไม่มี
ผู้หญิง
ไม่ใช่
แม่พี่อะ
ผู้หญิงไหนแม่พี่นอนแล้ว แม่พี่มาเล่นแบบนี้หรอก
โอ้พี่
เชียดไปคลิปอะ
อะไรเนี่ย
โอเคครับทุกคนครับก็เพื่อนๆถ้าฝากกดถ้าชอบฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะ เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมทุกคนครับ
อะไร
เจอกันครับคลิปหน้า